สนุกดีครับ
เพลินเพลิน
มันเลิศมาก
สนุกดีครับ
เลิศค่ะ
มันฟินมาก
ไม่ค่อยมีหนังแนวนี้
สนุกมาก
เพราะว่าน่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคน
อ่าใช่ขนาดเราเป็นผู้ชายเราดูนี่แบบเออเฮ้ยมันเท่เลยว่ะ
เป็นหนังขายผู้หญิงที่มีความเป็นแมนอยู่พอสมควรแบบ ผู้ชายดูแล้วจะไม่รู้สึกแบบว่าอีหรืออะไรประมาณนี้
ฉากที่มันมีเสื้อแบบ กางเกงหลุดอะเสื้อผ้าหลุดอะไรมันโอเคอะเออใช่ใช่จบปะจบจบเห็นแล้วแบบ เออยอดเลย ไม่เป็นไรไม่อยากให้จบเลยอย่างนี้
feel นั้นอะมันพูดไม่ถูกต้องมาดูเองไงมันไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด
เร้าใจดีครับ ดูจบแล้วอยากมีซิกแพคบ้าง
ใครที่จะมาดูแนะนำให้เตรียมทิชชู่มาซับน้ำกำเดาด้วยนะอ๋อ ถ้า ถ้าให้ร้อยก็เกินร้อยอะค่ะ บันเทิงมากแทบไหม
ฟินเลย แน่นอนว่าฟินอ่ะพี่เซ็กซี่มากมากสุดๆแบบฝันได้เลย
น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ดูแล้วคงนะหลับตาคงนึกถึงตลอดนะครับ
ชอบพระเอก
ตีบท ได้แตกกระจายมากเลยนะครับ
โชว์ความสวรรค์เนาะของพระเอกนะ
ว่าชีวิตนี้เราคงไม่ค่อยได้ดูผู้ชายแต่เซ็กซี่ฟินในจอใหญ่ๆขนาดนี้
อ่าถ้าคุณได้ดูหนังเรื่องนี้คุณจะรู้เลยว่ามันฟินแค่ไหนตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้าย
มันมีอะไรมากกว่าความบันเทิง
หนังให้แนวคิดได้ดีครับ รับรองสนุก